ครับ ตอนนี้อยู่ที่ งานลากพระนะครับ จังหวัดสงขลานะครับ ก็คือวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบแปดนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า คนมาเยอะแยะนะครับสำหรับสระสวนสระบัวนะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอเมืองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคนก็รถเยอะเยอะแยะมากติดกันเยอะนะครับ <coughs> ไม่สามารถไปสัญจรคล่องนะครับ ไม่คล่องเลยนะครับ ติดตลอดเลย ก็ต่างคนต่างมาเวลาเนี้ยนะฮะเวลาสุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวพระเรือพระจะมา รวมกันนะครับ แล้วก็ประชันกัน ความสวยงามก็เพื่อที่จะ ให้คนมาสักการะบูชานะครับ ก็ ชาวท่องชาวสงขลาครับบริเวณใกล้เคียงก็สามารถที่จะมาร่วมงานนี้ได้นะครับนะครับ คนไทยคนไทยนะครับเชื้อสาย ศาสนาพุทธนะครับ ก็จะมาสักการะกันมาเยี่ยมชมนะครับ เกี่ยวกับความอลังการของ เรือเรือพระนะครับ บ้านเราก็เรียกว่าการลากพระนะครับ บางที่ก็เรียกว่าการ การจูงเรือพระการลากพระก็คำเดียวกันนะฮะ ขณะนี้ครับ มันจะมีสามแยกครับเขาจะไปทางไหนนะครับ ใครจะไปฝั่งท่าเรือหรือว่าใครจะไปฝั่ง ใครคิดจะหาที่จอดรถนะครับ หมดสิทธิ์นะครับ ตอนนี้พี่ก็มาช่วยนะครับ นะครับเรือพระที่ มันมีเรือพระที่สวยกว่านี้ก็มีเยอะนะโอ้ออกอีกแล้ว มาจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้นะครับเยอะแยะพัทลุงก็มาจากนี่เหมือนกันฮะพัทลุง นะครับเป็นงานของอบจนะครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยนะครับ กับ ประเพณีการลากพระนะครับ ประเพณีลากพระมา ตั้งแต่อยู่ที่ประเทศอินเดียนะครับ ได้ข่าวมานะครับ ก็มาถึงประเทศไทยขณะนี้ก็สามารถที่จะ รับวัฒนธรรมจากนู่นมานะครับ ก็เป็นร้อยร้อยปีนะครับ ครับที่มีน้ำพุอยู่นะครับ ด้าน ด้านขวานะครับ จะเป็นลักษณะเป็น เป็นสระนะครับสระบัวนะครับเรียกว่าสระบัวจะเห็นว่าการอัปเดต เอ่อเรือพระใหญ่ๆอยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกซอกทุกซอยนะครับ จอดได้หมดเลยนะครับ คนที่มาเที่ยวก็หมดสิทธิ์นะครับ ที่ หาที่จอดรถอยู่นะครับ คือการทำกิจกรรมนะต้องมีที่จอดรถนะครับ สำหรับคนที่มาท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่านี่ คนจำนวนมากครับ ไม่สามารถที่จะ รองรับได้นะครับ ให้ออกเลยฮะ ไม่สามารถเข้าไปได้ในวงในนะฮะ วนแล้วก็ออกครับไม่สามารถเข้าไปในได้นะครับเห็นว่าเรือพระ อ่า เกือบว่าสิบกว่าลำครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ